ใหม่บัณฑิตเซิน ยกจนเมื่อยแขนแย่แล้ว <laughs>
<laughs> ทำหน้าเครียดเชียว
องค์หญิงใหญ่ กระหม่อมยินดีเป็นเป้าให้คุณหนูรองเจียง
เซินอี้หรง เจ้านี่จริงๆเลยนะ
ในงานนอกจากกระหม่อมล้วนเป็นบัณฑิตจากสองสำนักอายุยังน้อย หากล่วงเกินองค์หญิงตรงไหน หวังว่าองค์หญิงจะเห็นแก่หน้ากระหม่อม อย่าถือสาหาความ
ก็ได้ แต่บัณฑิตเซินออกหน้า ลูกธนูที่ไร้คม จะไปสนุกอะไร ใครก็ได้ ไปหยิบลูกธนูที่มีคมมา บัณฑิตเซิน ยกมันเอาไว้นะ คุณหนูรองเจียง เจ้ายิงกาสุรานั่นแหละ หากยิงโดน ข้าจะตกรางวัลให้
นี่คืออะไร
ระหว่างทางกลับ เห็นมันน่าสนใจดี เลยซื้อมาฝากฮูหยิน เดิมทีอยากให้ฮูหยินประหลาดใจแต่ฮูหยินดันเห็นเข้าซะก่อน
ทูลองค์หญิงใหญ่ ใช้คนเป็นทำเป้าตอนมีสติดียังพอไหวแต่ตอนนี้ในงานเลี้ยงคุณหนูรองเจียงดื่มไปหลายจอกแล้วกลัวแต่ว่า
ข้าสั่งเจ้ามีสิทธิ์สอดปากเหรอ คุณหนูรองเจียง มัวยืนนิ่งอยู่ทำไมบัณฑิตเซิน ยกจนเมื่อยแขนแย่แล้ว
หากข้ายิงพลาดละ
องค์หญิงใหญ่บันเทิงใจเพื่อให้องค์หญิงใหญ่ยิ้มแย้ม คุณหนูรองเจียง ไม่ต้องสนใจว่าข้าจะเป็นหรือตาย
จ้องใจกลางเป้าหากข้านับถึงสามให้ปล่อยนิ้วมือที่ดึงสายธนูไปพร้อมกับข้าจำไว้ อย่าได้ลังเล
อาหลี หลับตา